แนะนำนะคะ ขอเพลงจำเสียงเลี้ยงพ่อหน่อยค่ะพี่นัทครั้งหน้าได้ไหมคะ เนาะครั้งหน้าเดี๋ยวมาร้องให้ฟัง น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมแมวกลึงคิดถึงแต่ตาหวานหวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงในหัวใจ เสียวสัน หวานกิริยาหวานที่ตา แสนหวานซาบซึ้งสวงบานช่างหวาน จับใจ ขอบคุณดอกไม้ด้วยนะคะ สวรรค์คงส่องลงมาให้เจอหรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วัน ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมีสักวันจะมันมาจ้องมองตา น่ารักไม่ไหวแล้ว ขอบคุณค่ะ หลงรักคนแก่ ยังไม่แก่เท่าไหร่ สวรรค์คงส่องลงมาให้เจอหรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แแทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วัน ทำบุญร่วมชาติ จะขอตักบาตรร่วมขัน คงมีสักวันจะมันมาจ้องมองตา ปลูกรักร่วมต้น มาสร้างกุศลร่วมกัน คงมีสักวัน จะมันมาจ้อง มองตา ยิ้มอยู่ไหมคะน่ะ ปิดไฟเดินตามเสียงเพลง เอาแบบละลายไปเลยติดตามพี่นัทตั้งแต่มาสเตอร์คีแจ้งโอ้มาสเตอร์คีเหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นสภาพเหมือนยังจะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ ตอนนั้นน่าจะรู้สึกว่าน่าจะยังจัดฟันอยู่ด้วยมั้งคะตอนนั้น ตอนนี้ โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ ตอนนั้นยัง เด็กๆอยู่เลยค่ะ ยังเพิ่ง โหเด็กอะเพิ่งเข้ามหาลัยเองค่ะ ยังอ้อๆตอนนั้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เจอกันอีกทีวันขอเป็นวันอังคารแล้วกันนะคะ เวลาก็ประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวหนูจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก